ร้านเรานั่งได้ยาวยันนู่นนะครับกับบรรยากาศภายในร้านครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ แล้วก็ที่ร้านเรารับคนละครึ่งด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนทุกท่านนะครับ <laughs> เนี่ยถ้ามาหลังเที่ยงก็อย่างนี้ครับนู่นหมดไอ้นี่ก็หมดต้องใจเย็นกันนิดนึงครับแล้วก็รอกันนิดนึงนะครับ บรรยากาศริมน้ำครับนี่ ร้านเราก็นั่งได้ยาวไปยันนู่นเลยครับนู่นตรงถังขยะใบสุดท้ายนั่น นะฮะ25 บาทเองครับ มีทั้งใน TikTok ใน YouTube นะครับติดตามดูกันได้นะครับ กิเตะเกี๊ยวปลาได้ชามเดียวนะ เอาเร็ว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 
อย่าเร่งเดี๋ยวลืมสูตร
อย่าเร่งเดี๋ยวลืมสูตร โอเคเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟอันนี้โต๊ะไหน
โต๊ะหนึ่ง
โต๊ะหนึ่ง ก็จะมีลูกค้าต่อกันอยู่เรื่อยๆนะก็ต้องรอกันนิดนึงนะครับ อันนี้ไป
โต๊ะหก
โต๊ะหกครับไป วุ้นเส้นยำโต๊ะ3